นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจทั้งมาย้อนหลังแล้วก็มาหน้าไลฟ์สด ขอบคุณนะคะ มึงขึ้นแล้วค่ะ แป๊บหนึ่ง ขึ้นแล้วแป๊บหนึ่ง ลูกชายโทรมา <laughs> ชายโทรมาก็เลยต้องลงใหม่ โอ้ย ก็โทรมาเวลานี้เนาะ ตั้งโดน ท่าตั้งโดนบ่โทรมา มื้อนี้ก็พูดคุยยามมื้อแลงอยู่ตลาดนัดค่ะ ขากล้องก็บ่ค่อยดีดอก เอนหน้าเอนหลัง ตลาดนัดก็เงียบๆ คือเก่าหั่นล่ะค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่แวะมา ตลาดนัดก็เงียบคือเก่า บ่มีลูกค้า นั่งเฮ็ดจมปมอยู่เสยอยู่นี่ นั่งรอลูกค้า ลูกค้าก็บ่มี ก็เลยมาในไลฟ์สดพูดคุยทักทาย เว้านัวหัวม่วนกับเพื่อนๆ เนาะ พอมีหมู่คุย <laughs> ตลาดนัดเงียบอีหลีนะคะมื้อนี้ เงียบมากเลย เบิ่งเด้อ สิเอาให้เบิ่งเด้อ ข้อยก็นั่งเซย สวัสดีค่ะ สวัสดีเอื้อยไพบูลย์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่แวะมาส่งกำลังใจ มื้อนี้ตลาดนัดก็เงียบๆ คือเก่าล่ะค่ะ น้องลาเตือนใจจ้า โอ้ย บ่ได้ไปแวะอ้ายเลย ไม่ได้ไปแวะบ้าน เดี๋ยวมื้อแลงนี่ล่ะ หนูสิไปแวะบ้าน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณอ้ายไพบูลย์ค่ะ <laughs> ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ ตลาดนัด เศรษฐกิจบ่ดีเนาะ ค้าขายก็เงียบๆ ขอบคุณอีโมจิสู้ๆ ค่ะ จากอ้ายไพบูลย์ ขอบคุณหลายๆ จ้า เขามีอีหยังอะ ปักหมุดในไลฟ์สด ติดแท็กสินค้าก่อนแล้วค่อยปักหมุด บรรยากาศดีอยู่ค่ะ กำลังแดดอ่อนๆ ก็เลยนั่งไลฟ์สด พาชมน้ำคลองนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นคลองชลประทานค่ะหน้าร้านขายผ้า ก็จะเป็นคลองชลประทานนะคะ ขนาดใหญ่ แนมบ่เห็นปานใด ต้องยืดกล้องขึ้นไปอีก อุ้ยนก นกคือหลายแท้ ตลาดคลองถมบ่ <laughs> ตลาดน้ำชุมชนค่ะอ้าย ตลาดชุมชนน้ำชุมชนน้ำบานค่ะ อุ้ยนกหลายขนาด ตลาดน้อยๆน้ำบานนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่แทน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ นี่อยู่ตลาดนัด ลูกค้าก็บ่มีคือเก่าหั่นล่ะค่ะก็เลยนั่ง เอา จัก15ถึง20นาทีค่ะ เอาเวลาไม่นาน พ่อครับทักทายจากพี่แทนค่ะ แล้วก็สิวิ่งเนาะ เปิดเพลง <laughs> เปิดเพลงเอิ้นแขกบ่คะ โอ้ย หาคนสิย่างตลาดก็บ่มี ลูกแทนจ้า จากอ้ายไพบูลย์นะคะ ตลาดนัดก็เงียบคัก บ่ค่อยจัดร้านปานใด ตลาดคือมีแต่ป่าหญ้า <laughs> พู้นคนอยู่ทางพู้น <laughs> คนอยู่ทางพู้น ตลาดชุมชนนำบ้าน ตลาดนำบ้านนะคะบ่ค่อยมีลูกค้า <laughs> พอได้ขายบ่ มิดมิดมื้อนี้ มิดจีรีอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่นิคม สวัสดีค่ะพี่แทนขอบคุณนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆจากพี่แทนแล้วก็พี่นิคมค่ะ <laughs> ขายของก็มิดหลาย เงิดหลายก็ยังว่าโอ้ย ขายของก็พอปานนั้นล่ะขายบ่ดีก็จนได้นั่งไลฟ์สดก็จังบ่มีไผมากวนอยู่ อีตาปังอีตาบางปวกทูจ้า จากพี่นิคมค่ะ แล้วก็หัวใจกอดๆมาสามดวงนะคะ ขอบคุณค่ะ พี่นิคม ทักทายจากพี่แทนค่ะ ท่านนิคม ลมหนาว ทุจ้า จากอ้ายไพบูลย์นะคะ สวัสดีน้องเตือนใจ คนชอบเสี่ยงดวง ใครเนาะ สวัสดีค่ะ บ่ได้ถือ FC มานะคะ คนไผเนาะ คนชอบเสี่ยงดวงนี่คือ คนไหนรายงานตัวมาด้วย
โรงพยาบาลไม่ได้ออก มันออกมา 2 โล 3 มันไม่ได้ออก
สวัสดีค่ะ คุณนิคมลมโชยจาก โอ้ย ผู้ใดเนาะโทรมาบาดนี้
นี่ก็ยัง
รับได้บ่เนาะ รับนี่
ออกมันหมดแล้วว่ะ
คนชอบเล่นหวยทุจ้า ทักทายจากพี่นิคมนะคะ ยายออนจ้า จากพี่ไพบูลย์ อ๋อ คนชอบเสี่ยงดวงนี่พี่อิงออนเหรอคะ สวัสดีค่ะพี่อิงออน พี่คนชอบเสี่ยงดวง ทักทายจากพี่แทนนะคะ โอ้ย ผู้ใดเนาะโทรมาเนาะ ไผโทรมาเนาะ โอ้ย จักหน่อยก็สิลงดอก รับได้แต่หมุน อ๋อ รับได้แต่หมุน สวัสดีคุณไพบูลย์ ทักทายจากคนชอบเสี่ยงดวงนะคะ โอ้ย ตะกี้ก็บ่โทรมาเนาะ คันเฮาไลฟ์สดน่ะโทรมาโลด <laughs> คนก็ได้ สวัสดีค่ะ น้องแทนคุณ ทักทายจากคนชอบเสี่ยงดวงนะคะ ไลฟ์สดไม่นานค่ะ อีกประมาณ เอา 10 นาทีก็พอเนาะค่ะ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ น้องแทนคุณ ทักทายจากคนชอบเสี่ยงดวงค่ะ จักผู้ใดโทรมา เดี๋ยวฉันจะโทรกลับ หัวใจกดๆจากพี่แทน เอาสัก 10 นาทีพอ <laughs> เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นมีธุระสำคัญบ่
เก็บก่อน เก็บก่อน
ว่าสิเก็บอยู่ บ่ได้ขาย เพราะว่าเงียบๆ ลูกชายไปแข่งกีฬาบ่
ไป เขามา
บ่ เตะบอล
โอ้ย บ่ทุกอย่าง เรียนบ่หลาย
<laughs> หลามันจังได้เฮ็ดหลาย พี่อิงออน น้องเตือนใจจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ อันไหนเกาะ
ไอ้ก็แรกก็แรกก็ได้ก็ได้ไป
เออ หลามันจังได้เล่นเบิดซุอย่าง ขอบคุณพี่อิงออนนะคะ คนชอบเสี่ยงดวงคือพี่อิงออนเนาะ หนูไลฟ์สดแค่10 นาทีพอเพราะว่าไม่รู้ว่าใครโทรมามีธุระสำคัญหรือบ่ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะคุณภาษาอังกฤษจากผู้ใดน้อนี่ ภาษาอังกฤษเตือนใจบ่ได้ถือ FC มา เอา10 นาทีนั่นล่ะคือ เดี๋ยวจะโทร <laughs> อยู่นู่นฝนตกไหมคะอ๋อไม่ตกค่ะอยู่อุบลทางนี้อยู่อุบลค่ะ อุบลฝนไม่ตกค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะมาส่งกำลังใจ อืม อันใดลูก
มีเสื้อสีชมพูเป็นกีฬาสีไหม
น่าจะมีนะลูกเดินไปทางนู้น มันอ้างแข่งกีฬาบ่
เพิ่นเฮ็ดเสียที่ละเว้ยเพิ่นได้เฮ็ดเสียพี่กายเพิ่นได้ครับ
<laughs>
จักเสียไส
เออ
บ่รู้จักนำ
มีไซส์ใหญ่ไหม พ่อได้เหรอลูก ไปใส่แม่ สีนั่นน่ะ
งามเนาะอ้ายมันเนาะ
มีอยู่
ตัดนำใหญ่อะ ตัดนำใหญ่ ตัดหางาม คนมันไม่ว่า เนี่ย จนนั่น ไปเรียนนั่นยังจำมา เอามาซื้อกับเขาวแต่ว่า ถืออร่อย
ใช่อยู่อันนี้ก็ของหวาน
ก็ร้านเดียวจะบอก มาข้ามาแล้วจะ
โอ๊ยได้10กว่านาทีแล้ว ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เตือนใจก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วกันเนาะบ่ฮู้ว่าไผโทรมา เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ